ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับผมมาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามว่า ผมทำการนะครับเจียใบมีดนะครับของ เครื่องตัดหญ้านะครับผมได้ทำการเจียใบมีดของเครื่องตัดหญ้าโดยนะครับ ในขณะที่ทำการเจียเครื่องตัดหญ้านั้นได้ทำการคว่ำเครื่องลงนะครับ คว่ำเครื่องลงในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆคว่ำเครื่องลงในลักษณะแบบนี้เพื่อทำการเจียใบมีดนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราพูดถึงกรณีที่จะทำการเจียใบ มีดของเครื่องตัดหญ้านะครับ กรณีที่เราจะทำการเจียใบมีดของเครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆเมื่อเราใช้งานไป ใบมีดของเครื่องตัดหญ้านี้นะครับ มันจะทู่มันจะสึกหรอตามอายุการใช้งานบางทีก็เจียตัดไปไปเจอก้อนหิน ไปเจอ เสาสปกบ้างแหละนะครับ ก็เลยทำให้ใบมีดมันบิ่นมันบานนะครับ มันแตกมันเป็นฟันตั๊กแตนก็เลยต้อง ทำการนะครับเจียนะครับเจีย ใบมีดเพื่อให้มันคมนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ ในการที่เราถอด จะทำการเจียใบมีดนั้นนะครับ บางท่านอาจจะใช้หลักการถอด นะครับ ถอดน็อตตรงนี้นะครับน็อตตรงนี้เป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับเพื่อนๆน็อตด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับ ขันเข้าจะเป็นออกขันออกจะเป็นเข้านะครับเพื่อนๆนะครับเวลาขัน เราก็จะใช้หกเหลี่ยมแทงเข้าไปตรงนี้นะครับ พอเอาหกเหลี่ยมแทงเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีตำแหน่งที่มันล็อกกันอยู่นะครับ พอ เราหมุนไปนะครับตำแหน่งที่เขาเจาะรูไว้ให้มันล็อกกันนะครับ พอล็อกกันเสร็จสับเรียบร้อยเราถึงจะมาทำการคลายน็อตนะครับ เพื่อไม่ให้นะครับมันหมุนตามนะครับเพื่อนๆนะเอาทีนี้นะครับก็ อย่างที่ เพื่อนๆได้ถามเข้ามานั่นแหละนะครับว่า เมื่อกี้นะครับได้ทำการ นะครับ จับคว่ำลงเลยนะครับ จับเอาถังน้ำมันลงด้านล่างนะครับ เอาถังน้ำมันลงด้านล่างเอาตูดขึ้นด้านบน เพื่อที่จะหงายท้องขึ้นนะครับ มาทำการเจียใบมีด นะครับ แล้วทีนี้ผลปรากฏว่า เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดแล้วจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร ว่าจังสั้นพี่น้องคนถามเข้ามานะครับ ทีนี้เมื่อเราพูดถึง นะครับ กรณีที่เราจะทำการเจียใบมีดนั้นนะครับ ในกรณีที่เราจะทำการเจียแต่งใบมีดนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูง่ายๆนะครับ เครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกค่ายนะครับ เครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกค่ายนะครับ เอว ก็คือตรงนี้นะครับ เอวตรงนี้มันจะหมุนได้เห็นไหมนะครับ ตอนนี้ผมหมุนเนี่ย นะครับผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนก็แล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นมุมยาวๆเลยนะครับ มุมนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะมองเห็นนะเอาเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราใช้งานเครื่องยนต์ตั้งตรงนะครับ เวลาเราสะพายเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์มันตั้งตรง แต่ว่าเวลาเราตัดหญ้านี่แฮนด์มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานจริงๆนะครับ ก็คือแฮนด์ นะครับแฮนด์หรือว่าชุดหางเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ หมุนได้รอบทิศเลย นะครับ หมุนได้360องศาเลยนะครับ แต่ทีนี้ มีเพื่อนๆหลายๆท่านมาขันบีบตรงนี้นะครับ มาขันล็อกบริเวณนี้ไว้นะครับ ขันล็อกให้มันบีบแน่น พอมันบีบแน่นแล้ว เครื่องกับหางมันจะไปพร้อมกันอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็คือผิดวิธี มันผิดวิธีนะครับ ดังนั้นให้เพื่อนๆคลายน็อตตรงนี้ให้มันหลวม แล้วคลายน็อตให้มันหลวมให้มันโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเวลาทำงานเครื่องยนต์จะต้องตั้งตรง เครื่องยนต์ทำงานจะต้องตั้งตรงนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ทีนี้เมื่อเพื่อนๆได้ไปทำการเจียใบมีดโดยการ จับคว่ำลงลักษณะแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆคว่ำลงลักษณะแบบนี้แน่นอนครับน้ำมัน ส่วนหนึ่งมันไหลทิ้ง น้ำมันส่วนหนึ่งมันไหลทิ้ง น้ำมันอีกส่วนหนึ่งนะครับ มันจะไหลเข้าไปภายในเครื่อง พอน้ำมันส่วนที่เหลือมันไหลเข้าไปภายในเครื่อง ทีนี้มันจะทำให้หัวเทียนบอด หัวเทียนเปียก หัวเทียนแฉะ แล้วก็จะสตาร์ทไม่ติดในที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นเราจะมีวิธีการแก้ไขมาฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ของเรา นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ของเรานะครับน้ำมันท่วมสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันดับแรกเลยให้ทำการถอดหัวเทียนออก ถอดหัวเทียนออกนะครับนี่หัวเทียนถอดออกมาแล้ว ให้ทำการถอดหัวเทียนออกแล้วให้เพื่อนๆนะครับ หาผ้า นะครับ อันนี้ปลั๊กหัวเทียนออกไปไกลๆก่อน หาผ้ามาอุดตรงนี้มาอุดรูหัวเทียนนะครับ หาผ้ามาอุดรูหัวเทียน นะครับพอเราอุดรูหัวเทียนเข้าไปเราก็ดึงสตาร์ท นะครับ ดึงสตาร์ทสักประมาณ 5-10 ที นะครับ ดึงสตาร์ท 5-10 ทีเพื่อ ให้นะครับเครื่องยนต์นะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์มันดันมาดันน้ำมันที่เข้าไปในห้องเครื่องให้มันดันออกมานะครับ พอมันดันออกมาหมดแล้ว นะครับ พอมันดันออกมาหมดแล้วให้เพื่อนๆทำความสะอาดหัวเทียนเช็ดให้แห้ง นะครับอย่าให้มีคราบน้ำมันอย่าให้มีคราบเขม่านะครับ เป่าลมแห้งแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป นะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเครื่องยนต์ น้ำมันท่วมนะครับ เมื่อเครื่องยนต์น้ำมันท่วมหรือว่าหัวเทียนเปียกนะครับ วิธีการแก้ไขก็เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ของเราทั่วไปนะครับ ก็คือการเปิดคันเร่งนะครับ เปิดคันเร่งให้สุดนะครับ เปิดคันเร่งให้สุดก็คือกดคันเร่งมาหรือว่าบิดคันเร่งให้สุดแช่ไว้ นะครับ เปิดคันเร่งให้สุดแล้วก็เปิดแช่ไว้อย่างนี้แล้วก็ทำการสตาร์ท นะครับ การที่ เราจะแก้ไขปัญหาน้ำมันท่วมก็คือ เรารู้แล้วว่าน้ำมันเข้าไปภายในห้องเครื่องมันเยอะ นะครับ น้ำมันเข้าไปภายในห้องเครื่องมันเยอะ มันกลายเป็นส่วนผสมหนา นะครับพอส่วนผสมหนาหัวเทียนมันเปียกหัวเทียนมันแฉะมันสตาร์ทไม่ติด เราก็เลยจำเป็นต้องเปิดคันเร่งนะครับ เปิดคันเร่งให้มิดเลยเพื่อเปิดช่องทางเดินของอากาศนะครับ ให้เครื่องยนต์ดูดอากาศเข้าไปเยอะๆนะครับ อากาศเยอะไปบวกกับน้ำมันที่มันหนาอยู่แล้วมันจะเจือจางกันเองนะครับเพื่อนๆนะครับมันถึงจะสตาร์ทติดนั่นก็คือวิธีการแก้ไขนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆไปแก้ไขตามนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าจับเครื่องหงายท้องอีกนะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์4จังหวะน้ำมันอาจจะไหลออกที่คาบูเลย นะครับน้ำมันเครื่องไหลออกที่คาบูนะ ถ้าเป็น2จังหวะนะครับ น้ำมันในถังจะไหลออกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆให้ระวังด้วยเรื่องนี้นะครับ เมื่อเราจะทำการเจีย นะครับ เมื่อเราจะทำการเจียใบมีดนะครับ เครื่องยนต์ตั้งที่เดิมนะครับ เครื่องยนต์ตั้งที่เดิมหมุนอย่างเงี้ย หมุนเฉพาะแฮนด์นะครับ หมุนเฉพาะแฮนด์นี่ นะครับ มันก็หงายท้องขึ้นมาให้เราแล้ว เครื่องยนต์ตั้งที่เดิมนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับในการแก้ไข นะครับนี่นะครับ ก็เป็นแนวทางในการแก้ไขนะครับสำหรับวิธีการที่เราจะทำการเจียแต่งใบมีดนะครับ เพื่อนๆก็จับหงายท้องแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็ตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม ตั้งอยู่ที่เดิมนะครับเพื่อนๆดังนั้น นะครับ ให้เพื่อนๆเอาแนวทางนี้ไปใช้นะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับที่ จะเจียใบมีดแล้วก็ แก้ไขปัญหากรณีนะครับ น้ำมันท่วมนะครับเพื่อนๆแต่ถ้า บางคันนะครับ น้ำมันท่วมมากๆนะครับ อาจจะต้องได้ทำการเปิดไส้กรองเปิด ถอดไส้กรองออกแล้วก็เร่งคันเร่งให้สุดถึงจะสตาร์ทติดนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เอาไปพิจารณาเป็นเคสเป็นเคสไปนะครับ ที่แน่ๆนะครับ ตรงเอว บริเวณเอวนะครับข้อต่อหางนะครับอย่าไปขันแน่นนะครับ ต้องให้มีระยะฟรีเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานนะครับ เครื่องยนต์จะต้องตั้งตรง นะครับเครื่องยนต์ตั้งตรงมีแต่หางนะครับ มีแต่ชุดหางที่จะเอียงซ้ายเอียงขวาได้แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ